ช่วงนี้มีคำศัพท์ใหม่คำหนึ่งที่เราน่าจะได้ยินกันบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือคำว่า ภาวะโลกเดือด คือมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบกับเราทุกคนแบบเต็มๆเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าจากวิกฤตที่ดูน่ากลัวนี้ เราจะพลิกมันให้กลายเป็นโอกาสทางธุรกิจสีเขียวกันได้อย่างไร ประโยคนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คำเตือนถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ แต่มันคือความจริง คือสิ่งที่พวกเรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่ณวินาทีนี้เลย และสำหรับประเทศไทยเราแล้ว ผลกระทบของมันอาจจะรุนแรงกว่าที่หลาย ๆ คนคาดคิดไว้เยอะเลยครับ แล้วนี่คือความจริงที่เอ่อน่าตกใจแล้วก็น่าขบคิดมากๆเกี่ยวกับบ้านเราครับ คือเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลกด้วยซ้ำแต่เรากลับถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ เก้า ของประเทศที่มีความเสี่ยงจากสภาพอากาศสูงที่สุดในโลก มันแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าเราเป็นคนสร้างปัญหาน้อยมาก แต่กลับต้องเป็นคนที่รับผลกระทบไปแบบเต็มๆเลย ก็ต้องเจอกับวิกฤตที่มันดูใหญ่และมองไม่เห็นแบบนี้คำถามคือ และเราจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ มันมีหลักการสำคัญข้อหนึ่งเขาบอกไว้ว่า อะไรที่เราวัดผลไม่ได้ เราจะจัดการมันไม่ได้ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการรับมือวิกฤตนี้ นั่นก็คือการเริ่มต้น วัดเงาคาร์บอนของเรา เครื่องมือหลักที่ทั่วโลกเขาใช้กันก็คือ คาร์บอนฟุตพริ้นท์นี่แหละครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนเงาที่ทุกๆ กิจกรรมของเรา ทุกอย่างที่เราทำทิ้งเอาไว้บนโลกใบนี้ เป็นวิธีที่ทำให้ผลกระทบที่มันมองไม่เห็นเนี่ย กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ แล้วก็วัดผลออกมาเป็นตัวเลขได้นั่นเอง แล้วเงาคาร์บอนของประเทศไทยเนี่ยมาจากไหนเป็นหลัก โอ้โห ข้อมูลนี่ชี้ชัดมากๆเลยครับว่าตัวการใหญ่ที่สุดเลยนะ คือภาคพลังงานครับ ซึ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากถึงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดเลยทีเดียว ทีนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า แล้วไอ้สิ่งที่มันมองไม่เห็นอย่างคาร์บอนฟุตพริ้นท์เนี่ยเขาไปคำนวณมันออกมาได้ยังไง คือจริงๆ แล้วมันมีสมการของมันอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดเลย และนี่คือหัวใจของการคำนวณทั้งหมดเลยครับ เป็นสมการง่ายๆ แค่นี้เอง การทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกทั่วโลก ไม่ว่าจะซับซ้อนแค่ไหนก็ตามนะ ก็มีพื้นฐานมาจากสมการนี้ทั้งนั้นเลย ส่วนประกอบแรกของสมการก็คือ emission factor หรือค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ มันคือค่าที่นักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณมาให้เราเรียบร้อยแล้วว่า กิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยจะปล่อยก๊าซออกมาเท่าไหร่ เหมือนเป็นตัวแปลงหน่วยให้เรานั่นแหละครับ ส่วนประกอบที่ สอง ก็คือข้อมูลกิจกรรม อันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย มันก็คือทุกสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันนั่นแหละครับ ตั้งแต่ปริมาณน้ำมันที่เราเติม การใช้ไฟฟ้าไปกี่หน่วย ไปจนถึงปริมาณขยะที่เราทิ้ง ทุกอย่างนับเป็นข้อมูลกิจกรรมได้ทั้งหมดเลย แล้วเพื่อให้การวัดผลมันครอบคลุมที่สุดนะครับ เขาจะแบ่งการปล่อยก๊าซออกเป็น สาม ขอบเขต หรือที่เรียกว่า scope scope หนึ่ง ก็คือก๊าซที่ปล่อยจากโรงงานเราโดยตรง
Scope สอง คือจากไฟฟ้าที่เราไปซื้อเข้ามาใช้ และ Scope สาม คือทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในการขนส่ง วัตถุดิบต่างๆ คือนับรวมตลอดทั้งกระบวนการเลยทีเดียวครับ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วในประเทศไทยของเราเนี่ย เรามีเครื่องมือแล้วก็มีหน่วยงานอะไรบ้าง ที่เข้ามาช่วยขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรม
ในเรื่องนี้ต้องบอกว่า สวทช ได้ก้าวเข้ามามีบทบาทที่สำคัญมากๆเลยครับ โดยได้พัฒนาฐานข้อมูลระดับชาติขึ้นมา เพื่อเป็นเหมือนคลังอาวุธสำคัญให้ภาคธุรกิจของไทยเนี่ยเอาไปใช้ในการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำได้
ฐานข้อมูลนี้ถูกนำมาต่อยอดเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญชิ้นแรกเลยครับ นั่นก็คือฉลากคาร์บอน พอมีฉลากนี้บนสินค้าเนี่ย เราในฐานะผู้บริโภคก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่า อ๋อ ของชิ้นนี้มันสร้างผลกระทบต่อโลกแค่ไหน แล้วมันยังช่วยให้สินค้าของไทยเราเนี่ยไปแข่งขันในตลาดโลกที่เขาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากๆ ได้ดีขึ้นด้วยนะ
เครื่องมือชิ้นที่ สอง คือดัชนี เอ็ม ซี ไอ หรือดัชนีการหมุนเวียนวัสดุครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ ในการส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อย่างการก่อสร้างนี่คือใช่เลยครับ
เมื่อเรามีทั้งข้อมูล แล้วก็มีเครื่องมือพร้อมแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือ การนำไปปรับใช้จริง ซึ่งก็มีบริษัทชั้นนำของไทยที่ลงมือทำแล้วอย่างจริงจังมากๆครับ
ประโยคนี้สะท้อนความมุ่งมั่นขององค์กรใหญ่อย่าง เอส ซี จี ได้ดีมาก ๆ เลย คือเขาไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่กระแส แต่กำลังใช้มันเป็นหลักการสำคัญในการทำธุรกิจเพื่อความยั่งยืนจริง ๆ แล้ว เอส ซี จี เขาทำยังไงบ้าง คือกระบวนการของเขานี่น่าสนใจมากนะครับ ขั้นแรกเลยคือ เขาจะวัดค่า เอ็ม ซี ไอ เดิมของผลิตภัณฑ์ก่อน เพื่อหาจุดตั้งต้น จากนั้นก็เริ่มสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างเช่น การนำเถ้าลอย ซึ่งปกติเป็นของเหลือใช้นะ มาผสมในปูนซีเมนต์ หรือนำแก้วรีไซเคิลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มาผลิตเป็นฉนวนกันความร้อน พอทำแบบนี้เสร็จแล้วก็วัดผลอีกครั้ง ซึ่งผลก็คือได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีค่า เอ็ม ซี ไอ สูงขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนั่นเองครับ
เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการปรับตัวสู่ธุรกิจสีเขียวเนี่ยไม่ได้ดีต่อโลกอย่างเดียวนะ แต่มันดีต่อธุรกิจโดยตรงเลย ทั้งภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นในสายตาลูกค้าและนักลงทุน โอกาสในการลดต้นทุน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก ที่ตอนนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นทุกวันจริง ๆ
เมื่อเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งความท้าทาย เครื่องมือ และก็ตัวอย่างของการลงมือทำคำถามสำคัญก็คือ แล้วเป้าหมายใหญ่ของประเทศไทยในเรื่องนี้คืออะไรกันแน่
นี่คือตัวเลขเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกที่ประเทศไทยเราได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาคมโลกภายใต้ความตกลงปารีส ซึ่งทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง เพื่อทำให้เป้าหมายนี้สำเร็จให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าวันนี้เรามีความรู้และมีเครื่องมือที่พร้อมอยู่ในมือแล้วนะครับ คำถามสำคัญที่สุดในตอนนี้ จึงไม่ใช่ว่าเราจะทำได้หรือไม่ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกลงมือทำอย่างไร และคำถามนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับภาครัฐ หรือบริษัทใหญ่ๆเท่านั้น แต่เป็นคำถามสำหรับพวกเราทุกคนครับ